ถ้าอยากรู้ว่าเด็กในท้องเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ก็ลองจับท้องดูนะ ถ้าท้องแหลมๆเนี่ยแสดงว่าได้ลูกชาย แต่ถ้าท้องกลมๆแสดงว่าเป็นผู้หญิง ฉันเคยมีลูก ฉันมีลูก ลูก ลูก
ดุลยา นั่นคุณทำอะไรอ่ะ
ลูกของเราอยู่ไหน ลูกของฉันอยู่ไหนคะ ทำไมถึงไม่มีรูปลูกสักใบเลย คุณเอาลูกฉันไปไว้ที่ไหน
คุณพูดอะไร เราไม่มีลูก
ความจำฉันกลับมาแล้วนะคะ ฉันเห็นตัวเองท้อง ฉันจำได้ว่าฉันเคยตั้งท้อง ทำไมคุณถึงไม่บอกคะว่าเรามีลูกด้วยกันน่ะ
เราสองคนพยายามจะมีลูก ผมเลยพาคุณไปทำกิฟต์
เรามีลูกเพราะทำกิฟต์เหรอคะ
ใช่ คุณสุขภาพไม่ดี มีลูกไม่ได้ ทำกิฟต์ตั้งสิบกว่าครั้งแต่ก็ไม่ติด แต่พอถึงจุดหนึ่ง คุณก็ไม่ไหว คุณยอมแพ้ คุณไม่อยากจะเจอปัญหาอีกแล้ว แล้วคุณก็บอกผมว่า
บอกว่าอะไรคะ
คุณบอกผมว่า ให้ผมเลิกกับคุณก็ได้ ให้ผมไปแต่งงานใหม่จะได้มีลูก เพราะคุณรู้ว่าผมอยากได้ลูกผู้ชายมาก แต่ดุลยา ผมทิ้งคุณไปไม่ได้ ผมรักคุณมาก คุณคือดวงใจของผม ผมยอมไม่มีลูกก็ได้ ขอแค่ได้อยู่กับคุณก็พอ
ฉันมีลูกให้คุณไม่ได้ แต่ฉันจำได้ว่าฉันท้อง
ป้าครับ ขอผมเล่าในมุมของผมบ้างนะครับ คือตอนที่คุณลุงพาครอบครัวของผมมาอยู่ที่บ้านคุณป้า ตอนนั้นผมห้าขวบแต่ผมจำได้แม่นเลยครับ เพราะมันทำให้ผมรักคุณลุงเหมือนพ่อแท้ๆคือคุณลุงบอกผมนะครับ ว่ากรีนมาเป็นลูกชายของลุงนะ ลุงอยากมีลูกชายแต่ว่ามีไม่ได้